ดีแล้วแหละ
ครับ โอเคครับ
ทุกวันนี้อย่าไปดิ้นอะไรเยอะแยะ
สวัสดีครับ วันนี้ก็เจอกันช่างแม่แล้วครับ วันนี้จะนำเสนอแนวทางการเดินสาย ตีกิฟต่อตัวแยกนะครับ ตัวตัวแยกไอแยกดูดาวเทียมนะครับ กล่อง PSI รุ่นใหม่นะครับ เป็นรุ่นนี่นะครับ S สอง Digital อะไรสักอย่างนะก็จะใส่ ตัว Power Part ของ ดี บี วาย นะครับประมาณนี้กิฟของครับ สายก็จะเป็น พี วี ซี ประมาณนี้ครับคงจะเดินจาก ตัวแยกตัวนู้นนะครับใช้ สายเมนเส้นเดินนะพ่วงมานะครับ
แล้วอย่างนี้เขารู้เรื่องเหรอเนี่ย
รู้สิพ่วงมาตรงนี้นะครับประมาณนี้ต่อทีวี ทีวีอะไรเนี่ย อ๋อซัมซุงรุ่นใหม่นะครับ ประมาณนี้ครับ ก็จะต่อกล่องตัวนี้จะมี HD ให้นะครับ แนวทางประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวช่างแมวก็จะขอเดินสายสักแป๊บนะครับ ตอนนี้ครับ เดินมาแล้วนะครับ ง่ายๆนะครับ
สองตัวยังไม่เคยได้เห็นเลย
ตอนนี้ช่างแมวก็เดินสายเสร็จแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ มาประมาณนี้ ก็จะใส่กล่องดาวเทียมตรงนี้นะครับ เดี๋ยวต้อง ขึ้นไปต่อ ตัว แยกข้างบนกันนะครับ อันนี้ช่างแมวก็แย่สายเข้ารูนะครับ รูฝั่งนี้ครับจะต่อตรง นี้นะครับ ก็จะใส่นี่นะครับ ตัว power part นะครับของ ดี บี วาย นะครับ ก็จะต่อมานี้นะครับ input ก็ขึ้นไปหาจานนะครับตัวนี้ in นะครับ in in ใส่ แล้วก็ output ก็จะเป็น ไปที่เครื่องนะครับ เครื่อง receiver นะครับ ตัวนี้ครับ ขอต่อนะครับ ก็จะต่อประมาณนี้นะครับ จานนะครับนี่จานนี่ไปเครื่อง receiver นะครับ แล้วก็สายที่เดินใหม่อีกเครื่องนึงก็จะต่อตรงนี้นะครับ ใส่ F ท้ายแป๊บนึงนะครับ นี่ต่อเสร็จแล้วนะครับ เอานะครับ เอาสองด้านนะครับ in นะครับ in ไปที่จานนะครับ power part นะครับของ ดี บี วาย นะครับ ช่างแมวขอต่อกิฟกันนะครับ ไม่สะดวกนะครับ ถ่ายคนเดียวนะครับ วางมือถือครับ โอเคครับ ก็จะยึดประมาณนี้นะครับ เป็นแนวทางนะครับ เดี๋ยวผมไปต่อเครื่องด้านล่างครับ โอเคครับ ตอนนี้ช่างแมวก็ใส่ F ท้ายเสร็จแล้วครับ ก็จะติดตั้งกล่องนะครับ ของ PSI นะครับ ตัว S สอง รุ่นใหม่นะครับ นี่จะมี เอช ดี เอ็ม ไอ ให้ HD ให้ มีอะแดปเตอร์นะครับ แนวทาง รีโมทนะครับ กล่อง receiver นะครับ เป็น S สอง นะครับ วางได้ครับจะมี เอช ดี เอ็ม ไอ ให้นะครับ มี เอ วี ให้นะครับ แล้วก็สายนะครับสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ใช้มือขอ ต่อสายไปนึงครับก็หมุนเนี่ยครับหมุนสาย L สาย S ไท นะเข้าที่ตัวยึด แอล เอ็น บี ให้ยึดตัวเครื่องนะครับเป็นเกลียวนะครับ ครับหมุนหมุนขวานะครับหมุน ตามเข็มนะครับหมุนขวา นั่นแล้วก็ จะมีสาย เอช ดี ขอแกะสายเสียบสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นิดนึงนะครับจะลำบากนิดนึง แล้วก็อะแดปเตอร์ จะมีอะแดปเตอร์ให้นะครับของ PSI ก็เสียบสายอะแดปเตอร์นะครับเสียบสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ตรงนี้นะครับ ก็จะ เสียบทีวี
จะเอาไหนแนวอยู่ไหน
ซัมซุงนะครับ
ฮะนี่เหรอ
ครับ
เฮ้ยโทรศัพท์จอไป
เรียบร้อยแล้ว
แป๊บนึงครับ
นี่เขาเจาะสวา
ก็เลือกที่
ที่ไหนมีสายเล่าป้านี่ติงตอง
เอชดี เอ็ม ไอ หนึ่งครับ
ที่ไหนมีสายเขาหามองไม่เห็นมีเลย
โอ้ยสายเยอะ
ได้มันไม่ไม่ยาวไม่พอหรอก
เสียบเอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่งนะครับ
เดี๋ยวสายใส่ให้
ของซัมซุงนะ แอล อี ดีนะครับ
ก็มีแต่สาย
เสียบแล้วนะครับ
ให้
เจ้าห้าเนี่ยที่เจ้าต้องเจ็ดขวบแล้ว
ก็ ก็จะเสียบปลั๊กเปิดเครื่องนะครับ
โอ้
ปลั๊กทีวีอยู่ไหนเอ่ย
เจอจอเลยเจอจอแค่โหหนังก็
ทีวีทีวี
ทำไง
โอเคครับ
จอ ประกอบเหมือนแขเราการน่ะ
เสียบครับ
การน่ะบริษัทหวยจี กาเดี๋ยวเอาแซ่ในจอกลางอีอีใต้อีเหลาเรียกแบบยิ่งบอบช่าง
ครับ เปิดแล้วครับ
จนมาเสียว
เปิดแล้วครับ
แค่นั้นสิกะ
บอยก็เที่ยวจอเที่ยวกานั่ง
นี่ทีวีดิจิตอลอยู่นะครับ
就个地个了，不能
ฮะ
不能来家里吧。
กาที่ กาก็ต่อยไปไง
แป๊บนึงครับ
มือถือ ไม่เป็นไร
ครับก็ กดทีวีนะครับกดโหมดซัมซุงนะครับที่ตรงนี้ เลือกสัญญาณนะครับไปที่ เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่งนะครับ กด Enter นะครับ ครับก็จะมาแล้วนะครับ
หกโมงครึ่งและแขกกำลังมาถึง
นะครับ
ทันใดนั้นก็เคร่งเครียด ประตูเปิดออกและสายตาของแฟชั่นนิสต้าของบูดาเปสต์หันมาหาผมอย่างใจจดใจจ่อ
โอเคนะครับ ก็ ติดตั้งเรียบร้อยนะครับสัญญาณ ที่ได้ ประมาณนะครับ ของดีนะ โอเคครับ ช่างแมวก็ขอจบแนวทางการเดินสายติดตั้งกล่อง PSI S สอง นะครับ HD นะครับเป็นแนวทางแก่ประชาชน ประชาชนทั่วไปหรือช่างมือเก่ามือใหม่ในการติดตั้งนะครับ ขอบคุณครับ